ให้ได้ในภาวะที่สร้างสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมา เราทำให้ได้ให้มันผิดแปลกจากที่อื่น แต่ถ้าทำเหมือนเดิมเนี่ยนะผมว่า มันก็อย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นนักบริหารท้องถิ่นที่ผมคิดว่า จะต้องทำ มันมีหลายเรื่อง ประเทศไทยเนี่ยเอาง่ายๆนะผมเขียนที่หัวงมนะครับใครมาจากเชียงรายเนี่ย หัวงมเชียงรายอำเภอพานเนี่ยผมชอบใจมากนายกเทศมนตรีเนี่ย คิดเรื่องใหม่เยอะผมยกตัวอย่างเรื่องงานศพเนี่ยผมยอมเลย ปกติงานศพเนี่ยนะฮะก็ไปวางพวงหลีดไอ้นี่ถือว่าปกติ เขายกเลิกระบบพวงหลีดครับเอาต้นไม้ไปวางอะอย่างคนตายขึ้นมาเนี่ยเอากระถางดอกไม้ เป็นวัฒนธรรมเป็นแต่ละบ้านทำตอนนี้ทำเกือบทั้งตำบลแล้ว ถามว่าทำไมเอาต้นไม้ไปเอา ต้นอ่อนต้น กระถางดอกไม้ไปเพราะว่าเวลาเผาศพเนี่ยเขารณรงค์ให้ชาวบ้านไปปลูกต้นไม้สองข้างทางหรือเอาไปปลูกที่บ้านเขาเน้นเรื่องพื้นที่สีเขียวไง คุณรู้ไหมโลกอนาคตเนี่ยมันเป็นโลกของธรรมชาติละไม่ใช่โลกตึกไม่ใช่โลกของ เพราะว่าตอนนี้ไปเราจะยืนยงคงอยู่พิทักษ์โลกนี้ได้เนี่ยต้อง สร้างสรรค์เรื่องสิ่งแวดล้อมสร้างสรรค์เรื่องสีเขียวเทรนด์ยุโรปมาแบบนี้หมดนะฮะ แต่ไม่ใช่บ้านเรานะอะไรก็กรมป่าไม้ก็ส่งเสริมให้ปลูกป่าวิธีคิดแบบนี้เนี่ยล้าสมัยมาก ต้องหาวิธีอื่น นี่คือนวัตกรรมเขาทำเรื่องธนาคารความดีก็แพร่หลายเยอะธนาคารความดีแต่ที่นี่ ผมบอกได้เลยว่าเขาอาจจะทำไม่เหมือนใครก็ได้สร้างเมนูความดีขึ้นมาซึ่งท่านสามารถอ่านได้ในนี้นะครับไม่มีเวลาพูดมาก จริงๆก็มีเรื่องเยอะแต่ทั้งหลายทั้งปวงที่พูดเนี่ย การปกครองท้องถิ่นนอกจากให้ประชาชนเป็นเจ้าของเมืองมีส่วนร่วมแล้วเนี่ยผมว่าอีกสองหลักที่อยากจะฝากไว้ก็คือ หลักที่บ้านเมืองเรามีปัญหาก็คือ หนึ่งหลักอาสาสมัครเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นการปกครองท้องถิ่นที่เป็นอุดมคติ แต่ต้องพยายามทำนะ หลักที่สองก็คือหลัก เกื้อกูล อันนี้ผมเอามาจากเยอรมัน คือเยอรมันเนี่ย มันก้าวหน้าได้เพราะว่า มันสร้างคนดี คือผมนี่ไม่คือนี่ความคิดเห็นส่วนตัวและผมก็เชื่อแบบเยอรมันก็คือว่าเยอรมันมองว่า จะระบบให้ดีให้ตายนะที่เราจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่อะไรใหม่ก็ตาม มันไม่ได้อยู่ที่โครงสร้างของรัฐธรรมนูญ มันอยู่ที่คนต่างหากข้อสรุป คนก็คือ คนดีไหม คนมี ธรรมาภิบาลไหมคนมีวินัยไหม คนมี ยอมรับ คนเอื้ออาทรต่อกันไหมผมว่าหลักนี้เนี่ยเยอรมันมันมีก็คือผมจึงบอกว่าหลักอีกหลักที่สำคัญมากก็คือ หลักให้คนแข็งแรงช่วยเหลือคนอ่อนแอ นี่ผมพูดแบบง่ายๆภาษาอังกฤษมาเรียก subsidiary ก็คือ principle ก็คือหลักที่ต้องเกื้อกูลคนอื่นต้องยอมเสียสละคนแข็งแรงยอมช่วยเหลือคนอ่อนแออันนี้วิธีที่หนึ่ง กับหลักที่สองก็คือหลักสมดุลเท่าเทียมเสมอภาค equalization เนี่ยผมเขียนในหน้า111เนี่ยผมอยากให้ท่านอ่านนะ111เรื่อง equalization แต่แล้วผมจะเล่าให้ฟังเพื่อจะได้ประกอบความเข้าใจว่า หลัก equalization ก็คือหลักที่ ทำให้เมืองมันเท่าเทียม ผมว่าประเทศเราเนี่ยมันไม่มีหลักนี้นะเมืองแต่ละเมืองไม่เคยใกล้เคียงกัน กรุงเทพมีทุกอย่าง ขณะที่ บางเมืองไม่มี มันเยอรมันเขาจะคิดว่าเมืองใหญ่จัดไว้เลย6เมืองเช่นเบอร์ลินฮัมบูร์กแฟรงก์เฟิร์ตบอน ดูเซนดอร์ฟ โคโลน 5-6 เมืองนี้ทำให้มีเหมือนกันหมด ผมจึงบอกว่า อย่าให้โตเขา control ประชากรสมมติว่า2 ล้านกรุงเมืองแต่ละเมืองของเยอรมันห้ามเกิน2 ล้านทำยังไงก็ได้ ทำยังไงก็ได้
เมืองห้ามเกิน2 ล้าน
ใช่
โอ้โห
มหานคร
ใกล้ๆบ้านเรานี่พม่าทำแล้ว เขาอพยพ คนจากร่างกุ้งออกไปเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วล้านกว่า
ถูกต้อง
ทำได้แล้ว
เริ่มดี
แล้วก็ไปสร้างเมือง
ใหม่
หลวงใหม่ที่เนปิดอร์นี่
ในวิดีโอ
โอ้โห พม่านี่ก้าวหน้า เยอะเลย
ผมนี่เห็นด้วยนะกับการย้ายเมืองหลวงกรุงเทพนะมาเลเซียก็เริ่มแล้ว จากกัวลาลัมเปอร์ไป บูดาจาวา แต่นี่หลักที่หนึ่ง หลักที่แต่ว่าความสมดุลนอกจากเมืองให้มันใกล้เคียงกันแล้ว รายได้ จริงๆคนไทยเนี่ยมีความแตกต่างระหว่างรายได้มากที่สุดเป็นอันดับ แย่ที่สุดนะกระจายรายได้ที่แย่แต่พูดให้มันแรงก็คือที่เลวที่สุด เป็นประเทศหนึ่งที่กระจายได้ที่เลวที่สุด อันดับ6ของโลกความเลวนะอยู่อันดับ6